ครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดครับ หาเห็ดหาหน่อไม้ หาของกินของป่าครับ หาเห็ดปวกนะ หน่อไม้ก็มีเด้อครับ หน่อไม้ก็หลายครับ เห็ดก็หลายอยู่นี่ โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังกันนี่ เจ้าหาหน่อไม้บ่นี่ เด้อสิเห็นเห็ดปลวก
กอเฮา กอเฮาเด้ กอเฮามีสามกอ
โอ้ บ่าว โอ้ แซ่บแล้ว นี่ พอดีแซ่บแล้วคาบหนึ่งครับ เห็ดปวกเด้นี่
เห็ดปวก
แม่นแล้วครับ นี่ นี่ เฮาเอามาแกงใส่หน่อไม้ เพราะว่ามันได้บ่หลายนะ
มันออกยามใดบ่าวภูมิ เห็ดปวก
เห็ดปวกเนี่ย ช่วงใกล้เข้าพรรษาครับ
ใกล้เข้าพรรษา
ครับ แม่น ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมมาหน้านี้ครับ เห็ดปวกหมู่ เห็ดปวกจิกครับ แกงกินแซ่บ
โอ้ ได้การขนาด
พอได้กินครับพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ
แม่นครับ หาอยู่รอบๆ สวนนั่นแหละครับ หาเช้าหาแลงครับ เพราะว่ามันออกตลอดนะเห็ดนะ
โอ้ เช้าก็ออก
แม่น
แลงก็ออก
กลางคืนมีคนมาก้านพร้อมนะ ช่วงเที่ยงคืนนะ ก้านเอานี่มันจะง่ายกว่าหายามเว็นเด้ เวลาไอ้สาดไฟไปมันจะเหลื่อม เหลื่อมอะนะ
โอ้ เห็ดนี่แม่นบ่
แม่น
เห็ดปวกนี่นะ
ครับ เห็ดปวกนั่นแหละ เห็ดปวก เห็ดละโงก ยามคืนหาง่ายกว่ายามเว็นอีก
มาก้านเอาคือกบคือเขียดนี่
แม่น
โอ้ ได้การ
เดี๋ยวเฮาไปหาก้นหน่อไม้มาแกงใส่
ไป
เนาะ ไปทางพุ้นละ
กอหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้หวานครับ เอาเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดแกงเลยบ่เด้
ย้านครับ
แกง เห็ดอันนี้ฮะ
ฮะ โอ้กินได้แต่ว่าตายบ่ตายบ่ฮู้เด้อ
หาเห็ดกันเถอะพี่น้อง หาอันนี้
ได้แน่โอ้ได้ละ
ได้ นี่สองหน่อนี่กะแกงใส่หน่อไม้ก็พอดีกินแหละไทเฮา
เออ
ใส่เลยป้าพุ่นอะไรพุ่นเอาบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง
โอ้ยุง
หมกก็คือสิแซ่บเนาะ
แม่นหมกก็ได้แกงก็ได้แต่มื้อนี้เราสิไปเมนูแกงใส่เห็ด
เห็นบ่ครับ
ได้เห็ดปวกอันนี้
งามบ่ครับพี่น้องครับนี่เอื้อยนี่เอื้อยใหญ่ครับ เออ
เดี๋ยวสั่งแม่บดหน่อไม้นี่
เอื้อยใหญ่เอื้อยใหญ่ แกงหน่อไม้ก็เก่งแกงเห็ดก็เก่งหาหน่อไม้ก็เก่งพี่น้อง
อู้ข้างในก็มี
โสดอีกต่างหากครับนี่ เออ ก็สิเป็นทีมงานเฮาละ มาหาเลาะหาเสาะหาแซ่บแล้วพี่น้องเลย หน่อไม้ ใส่